สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมมีการ์ดซีรีส์หนึ่งนะครับผมจำนวนของมันมีทั้งหมด เจ็ด ใบเท่านั้นเองครับ เป็นซีรีส์ที่ชื่อ G Golem นะครับผมซึ่ง G Golem เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ประกอบไปด้วยมอนสเตอร์ทั้งหมด หก ตัวด้วยกันครับ โดยใน หก ตัวนั้นมี Monster Effect สอง ตัวแล้วก็ Monster Link สี่ ตัวนะครับผม ใครที่รู้เรื่องราวของพวกมันอยู่แล้วนะครับ น่าจะ get อยู่แล้วนะว่า Monster Link เยอะขนาดนี้เป็นซีรีส์ที่มีบทบาทมาในช่วงภาค Reigns เป็นแน่แท้ครับผม ซึ่งก็เป็นตามนั้นจริงๆ มีบทบาทอยู่ในอนิเมะภาคนั้นซะด้วยนะครับ เป็นการ์ดที่ตัวละครที่ชื่อ Earth นั้นมีการใช้งานครับ ซึ่ง Earth ก็ดูจากชื่อแล้วไม่น่าจะหนีคำว่าโลกนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขึ้นชื่อว่า Earth แล้วก็โลกด้วยนะครับ เราก็ต้องมาคาดเดาในเรื่องของความสามารถของ G Golem เหล่านี้นะครับ คือดูจากในส่วนของการ์ดเวทมนต์ของซีรีส์นี้แล้วนะ คิดว่า G ย่อมาจาก Gravity ครับผม ซึ่งก็เป็นพวกแบบว่าแรงโน้มถ่วงแรงดึงดูดอะไรแบบนี้นะครับ เออ ซึ่งผมเคยทำการ์ดที่เป็นทั่วๆไปนะครับ ว่าด้วยเรื่องของแบบชื่อการ์ดมีคำว่าแรงดึงดูดอะไรพวกนี้นะครับ เออ มันก็จะสื่อไปในพวกเอฟเฟกต์ของการที่ว่าสะกดอีกฝ่ายหนึ่งให้เปลี่ยนสภาพรุกรับไม่ได้ ซึ่งก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะขยับตัวยากนิดนึงอะไรแบบนี้นะครับผม ซึ่งดูแล้วเอ้ย G Golem ถ้าเกิดว่ามันอ้างอิงความเป็นพวกแบบแรงดึงดูดนู่นนี่จริงๆแล้วเนี่ย เอ้ยอาจจะเป็นไปได้นะว่าเอฟเฟกต์ของพวกมันก็จะเล่นกับแง่นั้น แต่ก็นี้ก็คาดเดาเฉยๆนะครับจากเบื้องต้นที่ว่า เออเรายังไม่ได้รู้เอฟเฟกต์อะไรของมันเลยครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะไล่เรียงกันไปนะครับว่าเจ้าพวก Golem เหล่านี้จะมีเอฟเฟกต์อะไรยังไงกันบ้างครับ ก่อนอื่นเนี่ยมาที่ Monster Effect กันก่อนนะ Monster ตัวแรกเลยครับผม G Golem Pebble Dog ครับผม G Golem Pebble Dog เป็น Monster Effect ธาตุดินเผ่า Cyberse Level สอง พลังโจมตี สามร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน ครับ ก็สมกับความเป็นไอ้นี่ด้วยเนาะ Monster Series ที่อยู่ในภาค Reigns นะครับ เพราะว่าภาค Reigns เนี่ยมันจะว่าด้วยเรื่องของ Monster เผ่าใหม่ที่เป็นเผ่า Cyberse อย่างนี้นะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ของเจ้าตัว Pebble Dog ตัวนี้นะครับมีอยู่ สอง อย่างด้วยกันครับผม แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้ง เอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ก่อนเลยนะครับ คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติ หรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จเสร็จแล้ว เราสามารถที่จะเลือก G Golem Pebble Dog หนึ่ง ตัวจากใน deck เอาเพิ่มขึ้นมาบนมือ หรืออัญเชิญลงไปบน field แบบพิเศษครับ หลังจากที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้แล้วนะครับผมใน turn นั้นเนี่ยเราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้เฉพาะตัวที่เป็นเผ่า Cyberse เท่านั้นนะ และตามด้วยเอฟเฟกต์ที่ สอง เลยนะครับ คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งจากบนมือลงสู่สนามไป เราสามารถเลือกการ์ดติดชื่อ G Golem หนึ่ง ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับจำที่ผมบอกตอนต้นได้ใช่ไหมว่า Monster Effect เนี่ยมีอยู่แค่ สอง ตัวเท่านั้นนะครับผม แต่ว่าถ้ามีเอฟเฟกต์แนวๆนี้ผมสังเกตว่าเฮ้ยไม่แน่ว่ามันอาจจะมีเพิ่ม G Golem ตัวอื่นๆมาได้ในอนาคตนะครับเอออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไอ้ G Golem เนี่ยเท่าที่ผมดูความอัปเดตของมันเนาะมันก็มาช่วงๆประมาณปี สอง พันยี่สิบสอง ครับผมตอนซึ่งระยะเวลาก็ผ่านมาเป็นปีแล้วนะครับยังไม่ได้มีวี่แววว่าจะมีการ์ดใบใหม่อะไรอย่างงี้นะเออก็เลยตัดสินใจทำคลิปนี้แหละนะและทีนี้การ์ดใบต่อมาครับผม G Golem Rock Hammer ครับ G Golem Rock Hammer เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าไซเบิร์สเลเวลหกพลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกัน สองพันสี่ร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับผมก็มีสองเอฟเฟกต์ด้วยกันนะเอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งคือเอฟเฟกต์ที่หนึ่งนะถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันอยู่บนมือของเรานะครับผมเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ไซเบิร์สหนึ่งตัวตัวอื่นบนมือของเรานะครับแล้วก็ทิ้งลงสู่สุสานไปแล้วหลังจากนั้นปุ๊บเลเวลของการ์ดใบนี้ก็จะลดลงสองเลเวลครับซึ่งการลดลงสองเลเวลก็หมายความว่ามันจะกลายเป็นมอนสเตอร์เลเวลสี่แล้วเราก็สามารถที่จะอัญเชิญมันลงไปบน field โดยที่ไม่ต้องสังเวยมอนสเตอร์ใดๆครับผมซึ่งก็เนี่ยอีกแล้วมอนสเตอร์ G Golem ตัวอื่นนะครับก็มีแค่ตัว Pebble Dog ตัวเมื่อกี้นั่นแหละนะและตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้เลยนะครับคือเราสามารถที่จะ release การ์ดใบนี้ไปได้นะครับหลังจากนั้นปุ๊บให้เราอัญเชิญ G Golem Token สามตัวลงไปบน field ของเราในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษครับโดย G Golem Token นะครับเป็นมอนสเตอร์ธาตุดินเผ่าไซเบิร์สเลเวลหนึ่งพลังโจมตีป้องกันศูนย์นะครับผมอ่าซึ่งก็ได้มาสามตัวแล้วก็อาจจะโดนตีตายง่ายๆเลยทีเดียวเชียวก็ต้องหาทางใช้ประโยชน์ในทางอื่นเอานะซึ่งหลังจากที่เราใช้งานเอฟเฟกต์นี้เพื่ออัญเชิญโทเค็นเสร็จแล้วนะครับ turn นั้นเนี่ยเราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้เฉพาะตัวที่เป็นเผ่าไซเบิร์สเท่านั้นนะครับแล้วทีนี้มอนสเตอร์ลิงก์กันบ้างครับผมโอ้โหจำนวนมอนสเตอร์เอฟเฟกต์มีสองนะครับมอนสเตอร์ลิงก์มีอยู่สี่นะมาที่ตัวแรกเลยครับผม G Golem Invalid Dolmen เป็นมอนสเตอร์ลิงก์ธาตุดินเผ่าไซเบิร์สลิงก์สามพลังโจมตี สองพันแปดร้อย ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ธาตุดินสองตัวขึ้นไปในการอัญเชิญลิงก์ลงมานะครับเอฟเฟกต์แม่งมีอยู่สี่อย่างเลยนะครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนนะถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันอยู่บน monster zone ของเรานะครับถ้าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ที่อยู่ในสภาพของการลิงก์อยู่เนี่ยมอนสเตอร์ที่อยู่ในสภาพลิงก์นั้นจะไม่รับเอฟเฟกต์ใดๆที่อีกฝ่ายหนึ่งใช้เข้ามาเลยครับตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งสามารถโจมตีได้มันจะต้องโจมตีมาที่การ์ดใบนี้นะครับเออพลังโจมตีแม่งก็ไม่ใช่น้อยๆนะถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญมันได้มาตั้งแต่ turn แรกๆและอีกฝ่ายหนึ่งยังตั้งทัพได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างนี้นะเอฟเฟกต์นี้ก็จะส่งผลดีต่อเราเป็นอย่างยิ่งเลยครับและตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สามนะครับ turn ละครั้งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ไซเบิร์สหนึ่งตัวจากบนมือของเรานะครับทิ้งมอนสเตอร์ตัวนั้นลงสู่สุสานไปแล้วก็จั่วการ์ดจาก deck หนึ่งใบครับและตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สี่นะครับผมคือการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสภาพของการลิงก์กับการ์ดใบอื่นอยู่นะถ้ามันถูกทำลายไปเมื่อไหร่การ์ดทุกใบที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายเอฟเฟกต์จะไร้ผลไปทั้งหมดเลยครับซึ่งเอฟเฟกต์ที่สี่มันก็เขียนเหมือนให้เราต้องคิดไปว่าเอ๊ะถูกทำลายแบบไหนดีนออะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์ที่หนึ่งมันก็ดูจะบอกอยู่แล้วไงว่ามอนสเตอร์ที่อยู่ในสภาพของการลิงก์อย่างเงี้ยนะครับจะไม่รับเอฟเฟกต์ที่อีกฝ่ายหนึ่งใช้งานเข้ามาเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้สูงที่ว่าเอฟเฟกต์เนี้ยมันชี้โยงไปยังการถูกทำลายด้วยการต่อสู้นะและทีนี้การ์ดใบต่อมา G Golem Crystal Heart ครับผม G-Golem Crystal Heart เป็นมอนสเตอร์ลิงก์ธาตุน้ำเผ่าไซเบิร์สลิงก์สองพลังโจมตีศูนย์ครับผมซึ่งมอนสเตอร์ตัวนี้เป็นตัวเดียวในซีรีส์นี้เลยนะครับที่เป็นธาตุน้ำเนาะตัวอื่นเป็นธาตุดินหมดนะและการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่าไซเบิร์สสองตัวในการที่จะอัญเชิญลิงก์มันลงมาครับเอฟเฟกก็มีอยู่ สอง อย่างนะครับเอฟเฟกที่ หนึ่ง ก่อนเลย สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งคือเลือกมอนสเตอร์ลิงก์ธาตุดิน หนึ่ง ตัวในสุสานของเราเอามอนสเตอร์ตัวนั้นนะครับอัญเชิญลงไปในจุดที่ปลาย link marker การ์ดใบนี้ชี้ไปนะครับผมซึ่งพออัญเชิญแบบพิเศษตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราวาง จี จี Counter ลงที่การ์ดใบนี้ หนึ่ง เม็ดนะครับผม จี จี Counter ก็น่าจะย่อมาจาก G Golem Counter นั่นแหละนะ แล้วทีนี้เอฟเฟกที่สองนะครับคือมอนสเตอร์ธาตุดินที่อยู่ในสภาพลิงก์กันอยู่กับการ์ดใบนี้นะครับมอนสเตอร์ธาตุดินตัวนั้นพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น หกร้อย คูณจำนวน จี จี Counter ที่วางอยู่ที่การ์ดใบนี้นะครับผมโดยเอฟเฟกเมื่อกี้เนาะถ้าวางได้ปุ๊บก็เออเพิ่ม หกร้อย วางได้อีกทีนึงก็เพิ่มไป หกร้อย อะไรแบบนี้ นอกจากนั้นแล้วในหนึ่ง Battle Phase ไอ้มอนสเตอร์ธาตุดินตัวนั้นยังโจมตีได้ สอง ครั้งด้วยครับและโจมตีใส่มอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งที่ตั้งป้องกันอยู่ก็ยังมอบความเสียหายทะลุ defense ให้กับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยครับผมเรียกว่าเพิ่มพลังโจมตีตีทะลุ defense แล้วก็ตีได้ สอง ครั้งนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่ามอนสเตอร์ตัวนี้เป็นมอนสเตอร์สาย buff ที่แท้ true นะครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมา G Golem Stubborn Menhir ครับ G Golem Stubborn Menhir เป็นมอนสเตอร์ลิงก์ธาตุดินเผ่าไซเบิร์สลิงก์สองพลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ธาตุดิน สอง ตัวในการที่จะอัญเชิญลิงก์มาลงมาครับเอฟเฟกของการ์ดชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกนั้นก็คือ ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษจากสุสานขึ้นมาบน field ได้สำเร็จปุ๊บเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ธาตุดิน หนึ่ง ตัว โดยเป็นตัวที่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะครับผมเลือกจากสุสานนั้นแล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field หรือจะเอาขึ้นมือก็ได้ครับและมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงไปด้วยเอฟเฟกนี้นะครับเอฟเฟกของมันจะถูกทำให้ไร้ผล แล้วก็ถ้าต้องออกจาก field ไปเมื่อไหร่มันจะต้องถูกรีมูฟออกจากเกมนะครับและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายแล้ว G Golem Dignify Trilliton ครับผม G Golem Dignify Trilliton เป็นมอนสเตอร์ลิงก์ธาตุดินเผ่าไซเบิร์ดลิงก์สี่พลังโจมตี สามพันสองร้อย นะครับผมโอ้โหดูมีความเป็นคล้ายๆแบบพื้นดินลอยฟ้าอะไรแบบนี้เลยนะครับไอตัวนี้ โดยที่ว่าเราอัญเชิญลิงก์การ์ดใบนี้ได้นะครับด้วยการใช้มอนสเตอร์ธาตุดิน สอง ตัวขึ้นไปครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็มี สาม อย่างนะครับเอฟเฟกที่ หนึ่ง ก่อนเลยครับผมมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งที่สามารถโจมตีได้มันจะต้องโจมตีมาที่การ์ดใบนี้นะครับซึ่งด้วยพลังโจมตีที่สูงกว่าไอตัวแรกที่เล่าไปเนาะไอตัว Invalid Dolmen นะครับตัวนั้น สองพันแปดร้อย ตัวนี้ สามพันสองร้อย นะครับถ้าอีกฝ่ายหนึ่งต้องตีมาอย่างนี้ก็น่าจะจุกอยู่ถ้าโดนสวนนะแล้วทีนี้เอฟเฟกที่สองนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ทำการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับในช่วงก่อนเข้า damage step เนี่ยเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ธาตุดิน หนึ่ง ตัวจากบนมือของเราทิ้งลงสุสานไปนะครับแล้วทีนี้ใน turn นั้นเนี่ยพลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวนั้นจะลดลง สองร้อย point และเอฟเฟกจะถูกทำให้ไร้ผลไปด้วยครับ และตามด้วยเอฟเฟกที่สามนะครับผมสามารถใช้งานได้ turn ละครั้ง คือถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกของการ์ดใส่มอนสเตอร์ลิงก์บน field ของเรานะครับผมด้วยเอฟเฟกของ G-Golem Dignify Trilliton ตัวนี้ทำให้เอฟเฟกนั้นไร้ผลไป แล้วก็ทำลายการ์ดที่ใช้เอฟเฟกนั้นมาซะด้วยครับผมเออก็เป็นเอฟเฟกที่ค่อนข้างดีนะครับผมเรียกว่าด้วยเอฟเฟกบังคับให้โจมตีที่ตัวมันเองด้วย แล้วก็เอฟเฟกที่ว่าทำให้เอฟเฟกอีกฝ่ายหนึ่งไร้ผลแล้วก็ทำลายทิ้งไปอย่างเงี้ยนะครับเป็นเอฟเฟกที่ค่อนข้างเอื้อมอนสเตอร์ฝ่ายเราได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ถ้าดูมาถึงตัวนี้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตว่าเออเว้ยเฮ้ย G-Golem ก็คือ G-Golem นะแต่ว่ามันก็จะมีการพูดถึงพวกมอนสเตอร์ธาตุดิน แล้วก็มีมอนสเตอร์ลิงอะไรแบบนี้ ก็เรียกว่ามันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับด้วยจำนวนการ์ดขนาดนี้มันไม่ควรเล่นด้วยซีรีส์ของมันเองขนาดนั้น แต่ว่าควรจะมีมอนสเตอร์ตัวอื่นนู่นนี่ใส่เข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะและมอนสเตอร์ก็หมดไปนะครับเหลือการ์ดเวทมนต์ใบเดียวครับผมที่มีเอฟเฟกต์การพูดถึง G-Golem นะเอฟเฟกต์นั้นก็คือ Gravity Balance ครับผม Gravity Balance เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดา ซึ่งการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับประโยคแรกเขียนมาเลยว่าให้นับว่ามันเป็นการ์ดติดชื่อ G-Golem และการ์ดใบนี้ก็มีอยู่สองเอฟเฟกต์ครับผมแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยนะครับเราสามารถเลือกมอนสเตอร์สองตัวที่ชื่อเดียวกันและเป็นธาตุดินนะครับเลือกจากที่ถูก remove ออกจากเกม หรือจากสุสานก็ได้นะครับเอามอนสเตอร์สองตัวนั้นเนี่ยอัญเชิญลงมาบน field ของเราในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษ โดยเอฟเฟกต์จะไร้ผลแล้วก็พลังโจมตีป้องกันจะกลายเป็นศูนย์ด้วย นอกจากนั้นแล้วนะครับมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยเอฟเฟกต์นี้นะจบ turn ปุ๊บถูกทำลายปั๊บเลยครับด้วยจุดประสงค์อะไรหลายๆอย่างนะครับค่อนข้างชี้ไปในทางของการที่ว่าอัญเชิญปุ๊บต้องรีบอัญเชิญลิงก์ปั๊บอะไรแบบนี้นะครับใช้มอนสเตอร์ธาตุดินก็จัดกันไปเนาะและตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองนะครับผมถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ G-Golem บน field ของเราจะถูกทำลายจากการต่อสู้ หรือจะถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดเราสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสาน remove ออกจากเกม แทนการทำลายนั้นได้ครับ ก็จะหมดไปนะครับผมสำหรับการ์ด G-Golem เจ็ด ใบด้วยกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วใครที่แบบเคยใช้ G-Golem อะไรอย่างนี้บ้างไหมผมก็รู้สึกว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่มีความดึงดูดตามที่ผมคาดเดาชื่อความหมายของซีรีส์มันนะครับ ดึงดูดให้แบบว่าโจมตีเรานะ ถ้าเธอโจมตีได้อะไรแบบนี้ แล้วไอ้ตัวที่บังคับโจมตีแม่งพลังโจมตีก็ สองพันแปดร้อย อย่างนี้ สามพันสองร้อย อย่างนี้ก็ถือว่าสูงอยู่เหมือนกันเนาะท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็อย่าลืมมาแชร์ให้หมูเก่งฟังด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ